สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะรายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับ น้องตั๊นเข้าตำรวจเป็นรองสารวัตร191แต่ต้องติดยศ ร้อยตำรวจตรีฝึกอีก6 เดือนบชน.อ้างขาดเจ้าหน้าที่ รับน้องตั๊นจิตภัสร์ กฤดากรแกนนำกปปส.เข้าเป็นตำรวจ191รอติดดาว รองสารวัตรหญิงแต่ต้องติดยศนายสิบ ฝึกอีก6 เดือนแล้วติดยศร้อยตำรวจตรีขึ้นเป็นรองสารวัตร191บชน.อ้างมีความจำเป็นเนื่องจากขาดผู้มีความรู้ความสามารถ ด้านการประสานงานกับต่างประเทศ พร้อมเตรียมเสนอเรื่องให้ผบ.ตร.เป็นผู้พิจารณา ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในแวดวง สีกากีเหตุยังมีตำรวจที่มีความรู้ความสามารถในด้านนี้อีกมากมาย ที่พร้อมทำหน้าที่นี้ เมื่อวันที่ 19 กันยายนรายงานข่าวแจ้งว่ากอง กำกับการกำลังพลบชน.เตรียมตั้งเรื่องและ รับนางสาวจิตภัสร์ กฤดากรหรือตั๊นแกนนำกปปส.ที่เคยนำมวลชนชุมนุมขับไล่รัฐบาล เข้าเป็นราชการตำรวจในตำแหน่งรองสารวัตรฝ่ายอำนวยการกองบังคับการสายตรวจและ ปฏิบัติการพิเศษ191กองบัญชาการตำรวจนครบาลรองสวฝอสปภบชน.ยศร้อยตำรวจตรี โดยกกกพบชน.อ้างว่ามีความจำเป็นเนื่องจากขาดผู้มีความรู้ความสามารถ ด้านการประสานงานกับต่างประเทศ พร้อมเตรียมเสนอเรื่องมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อให้ผบ.ตร.เป็นผู้พิจารณาอีกครั้ง ทั้งนี้การรับนางสาวจิตติพัฒน์เข้าเป็นข้าราชการตำรวจนั้นเป็นการเปิด รับตรงจากหน่วยที่ขาดบุคลากรและที่มีความสามารถพิเศษในด้านต่างๆโดยภายหลังที่มีกระแสข่าวนี้ออกมาทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ กันในวงการตำรวจอย่างกว้างขวางนะว่ามีเหตุผลพอหรือไม่ ที่จะรับบุคคลดังกล่าวเนื่องจากข้อเท็จจริงยังมีข้าราชการตำรวจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกมากมายครับ ที่สามารถทำหน้าที่ดังกล่าวได้ สำหรับขั้นตอนการรับบุคคลภายนอกเข้าบรรจุเป็นข้าราชการตำรวจนั้น สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องสำรวจหน่วยงานใดมีอัตราตำแหน่งว่างหรือหน่วยงานใดขาดกำลัง พลจากนั้นจะสั่งให้หน่วยงานนั้นตั้งเรื่องและส่งเรื่องมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วเสนอให้อนุมัติเห็นชอบให้หน่วยงานนั้นเปิดรับสมัครตรง โดยใช้วิธี ภายในตามขั้นตอนและสมัครเข้าสอบ เมื่อสอบผ่านตามขั้นตอนต่างๆแล้วถึงเสนอเรื่อง ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติอนุมัติบรรจุเข้าเป็นข้าราชการตำรวจ ซึ่งในกรณีของนางสาวจิตติพัฒน์ตอนนี้อยู่ในขั้นตอน รอสำนักงานตำรวจแห่งชาติอนุมัติ เมื่อผ่านการอนุมัติแล้วก็บรรจุเป็นข้าราชการตำรวจ ยศนายสิบ ในสังกัดฝ่ายอำนวยการกองบังคับการสายตรวจ และปฏิบัติการ พิเศษ191ก่อนฝึกเป็นเวลา6 เดือน จากนั้นจะแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจยศร้อยตำรวจตรี เบื้องต้นผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามไปยังกก.กพ.บช.น. นะครับ และกพตรนะครับ เพื่อสอบถามถึงกรณีการรับนางสาวจิตติพัฒน์ เป็นข้าราชการตำรวจแต่ได้รับการปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดในกรณีดังกล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานอีกครับว่านางสาวจิตติพัฒน์เรียนจบ ปริญญาตรีภูมิศาสตร์จาก คิงคอลเลจประเทศอังกฤษ และจบปริญญาโทสาขารัฐศาสตร์ศาสนศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ